สวัสดีครับท่านผู้ชมนะครับเพื่อนๆนะวันนี้อยู่กับผมในเพชรยนต์อีกเช่นเดิมนะครับ วันนี้ผมอยู่กับรถแฮชแบ็กนะครับของค่าย H นะครับ เป็น Honda Jazz นะครับ 1.5V Plus นะครับ เป็นตัวรองท็อปนะครับ 1.5V Plus โฉมปี 2017 นะครับราคาอยู่ที่ 500,000 ราคาขออภัยครับ ราคาอยู่ที่ 459,000 บาทเท่านั้นนะครับ สวยมากนะเป็นสีเทานะครับราคา 459,000 บาทนะครับ ย้ำอีกครั้งนะครับ และที่สำคัญคันนี้นะเลขไมล์นะครับอยู่ที่ 42,000 กิโลนะครับรถปี 2017 นะ เลขไมล์นะครับวิ่งไป 42,000 กิโลเท่านั้นนะครับ เป็น Honda Jazz ตัวท็อปนะครับที่สวยมากๆนะคันนี้นะเป็นตัว V Plus นะครับ เดี๋ยวมาดูกันที่ด้านหน้านะครับด้านหน้าของ Honda Jazz คันนี้นะครับ ตัวกันชนหน้าน่าจะเป็นแบบ Minor Change แล้วนะครับพร้อมกระจังหน้าแบบใหม่นะครับสวยๆแบบนี้เลยเป็นสีดำเงา สลับโครเมียมนะครับตัวกระจังหน้าจะคล้ายๆ CRV นะครับแต่อันนี้เป็น Honda Jazz Minor Change นะครับปี 2017 กันชนหน้าหล่อๆแบบนี้เลยนะครับสีหายากนะครับสีนี้นะ เดี๋ยวให้ดูด้านข้างของกันชนนะครับผมบอกเลยนะว่าสวยมากคันนี้นะครับ ตรงไฟหน้าจะเป็นแบบ multi-reflector นะครับมีไฟเลี้ยวไฟหรี่และไฟ daytime นะครับ สวยมากๆนะครับ Honda Jazz คันนี้ราคาแบบ 459,000 นะครับผ่อน 8,000 กว่าบาทเท่านั้นนะคันนี้นะครับ รถเพิ่งเข้ามาใหม่นะครับเพิ่งแตะพื้นเพชรยนต์เลยนะ ลูกค้าท่านใดที่สนใจหรือกำลังมองหา Honda อยู่นะครับติดต่อเข้ามาได้เลยตอนนี้ก็มีเข้ามาหลายรุ่นนะครับสำหรับ Honda นะ ไม่ว่าจะเป็น Jazz เป็น City นะครับเป็น Civic นะครับเป็น Accord นะครับ HRV CRV นะครับเรามีหมด นะครับแต่วันนี้เอารีวิวของ Honda Jazz คันนี้ไปนะครับเพราะว่ารถเพิ่งเข้ามาถึงเนาะ สวยมากนะครับเป็นบอดี้เดิมๆแท้โรงงานนะครับ เป็นรถที่ถ้าเกิดผมมองก็จะเป็นรถแบบ clean ๆนะครับเพราะว่าจะไม่มีสเกิร์ต รอบคันจะแบบ โล่งๆหน่อยจะสวยมากนะครับ คันนี้นะครับมาพร้อมแม็กอลลอยแท้เดิมโรงงานนะครับขอบ15นะครับ เป็นยางกู๊ดเยียร์นะครับปี 2020 นะครับเป็นดิสเบรกคู่หน้านะครับ สวยมากนะครับ ดูตะเข็บกันชนนะครับ ไม่มีอ้าไม่มีขยับนะครับรถแท้เดิมโรงงานไม่มีพลิกคว่ำจมน้ำชนหนักแน่นอนนะครับรถที่เพชรยนต์นะครับ ตรงแก้มข้างมีไฟเลี้ยวฝั่งมานะครับแล้วก็ดีไซน์เหมือนเดิมนะดูนะครับ สำหรับ Honda Jazz เนี่ยตรงช่วงเสา A จะมีช่องกระจกสามเหลี่ยมแบบนี้นะครับทุกรุ่นเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็น GD GE และ GK นะครับจะเป็นเหมือนกันหมดนะ และตรงแผงประตูนะครับ ตรงประตูด้านนอกเนี่ยจะมีดีไซน์ของเขานะครับ เอาไว้แบบรีดอากาศเนาะสวยมากนะครับ ทำให้ดูสปอร์ตยิ่งขึ้นนะครับ สวยมากๆนะครับ เป็นร่องเข้าไปนะ ตัวกระจกนี้เป็นกระจกพับไฟฟ้านะครับ ตัวครอบกระจกเป็นสีเดียวกับตัวรถนะครับ หูช้างเป็นสีดำนะครับ คันนี้ติดฟิล์มมาแล้วนะครับ เบอร์ประมาณ 80 นะ น่าจะเป็นแบบเซรามิกนะครับคันนี้นะ เพราะว่าค่อนข้างสะท้อนแสงและเงามากนะครับ ถูกกฎหมายนะครับ ตอนนี้คนนิยมติดกันเยอะนะ เป็นฟิล์มเซรามิกไฮคูนะครับ ดูนะครับ ดูด้านข้างของคันนี้นะโหสวยมากๆจริงๆนะครับ ด้านบนนะมีสปอยเลอร์มาด้วยนะครับ คันนี้เป็นสปอยเลอร์แท้เดิมสู่โรงงานเลยนะครับ เสาอากาศอยู่ด้านบนนะครับ พร้อมไฟเบรกดวงที่ 3 นะครับ คันนี้รองรับน้ำมันได้ถึง E85 นะครับ สบายเลยนะครับ เป็นเครื่อง 1.5 Eco Car เป็น Eco Mode มีโหมด Eco นะครับ ก็คือประหยัดน้ำมันนะครับ ยิ่งเติม E85 ยิ่งประหยัดเข้าไปนะครับ เพราะว่าราคา E85 เนี่ยค่อนข้างถูก อันนี้เป็นรถเข้ามาใหม่นะครับ ยังไม่ได้ปรับสภาพนะครับ มีเซ็นเซอร์ถอยหลังให้ 2 จุดนะครับ ไฟท้ายเป็นแบบ LED นะครับ จะอยู่ที่ฝาท้ายแล้วก็ที่ตัวรถนะครับ สวยมากคันนี้นะครับ ดูนะครับที่คาดโครเมียมตรงนี้ยังใหม่อยู่เลยนะครับ ใหม่มากนะครับ ผมบอกได้เลยว่าเป็น Honda Jazz ที่น่าใช้นะครับ ราคาเพียง 450,000 เท่านั้นนะครับ นี่นะครับโลโก้อยู่ครบนะ โลโก้ Honda Jazz โลโก้ iVTEC ก็ต้องบอกเลยนะครับว่าเครื่อง iVTEC เนี่ย อัตราการตอบสนองดีนะครับ กินน้ำมันน้อยนะ และยิ่งตัวรถมีน้ำหนักเบานะครับ ผมแนะนำเลยนะครับ ซื้อใช้ในครอบครัวนะครับ หรือจะให้ลูกนะครับ ขับไปมหาลัยนะครับ หรือว่าจะเป็นพ่อแม่ขับไปทำงานได้เลยนะครับ นี่นะครับ ตัวสปอยเลอร์นะครับ แท้ๆเดิมโรงงานหล่อๆแบบนี้เลยนะครับ ไม่มีหลุดนะครับ ไม่มีแตกหักอยู่ในสภาพสมบูรณ์ 100% นะครับ ตัว Honda Jazz เนี่ยจะได้เปรียบเรื่องวิสัยทัศน์นะครับ เวลาเข้าไปขับขี่เนาะ คันนี้นะเป็นระบบ Smart Keyless นะครับ เป็นกุญแจแบบใหม่แล้วนะ เป็น Smart Keyless นะครับ ดูรอบคันนะครับ สภาพสมบูรณ์นะครับ ไม่มีชนนะครับ ไม่มีจมน้ำแน่นอนนะ รถอยู่ในสภาพสวยนะครับ เพราะว่ารถที่บริษัทคัดเกรดเข้ามาทั้งหมดนะครับสำหรับท่านใดที่สนใจออกรถนะ ติดต่อผมได้เลยนะ 0626407776 นะครับ หรือจะทิ้งเบอร์ทิ้งไลน์ไว้ได้นะครับ เดี๋ยวให้ดูด้านในนะครับ เดี๋ยวให้ชมด้านในกัน นี่นะครับ เป็นระบบ Smart Keyless ก็จะเป็นกุญแจประมาณนี้นะ นี่นะครับ รถเพิ่งเข้าก่อนปรับสภาพนะครับ อาจจะยังไม่สะอาดหรือยังไม่เรียบร้อยนะครับ แต่ผมเอามารีวิวให้ท่านผู้ชมได้ชมก่อนเนาะ ตรงแผงประตูนะครับ เป็นสีดำนะครับ สลับกับสีเทาตรงนี้นะ เป็นดีไซน์ของมุมแมลงเนี่ย สวยๆแบบนี้เลยนะครับ ผมบอกได้เลยว่าเป็น Honda ที่น่าใช้นะครับ นี่นะครับ ปุ่มเซ็นทรัลล็อกปรับพับกระจกไฟฟ้านะครับ เดี๋ยวซูมให้ดูนิดนึงนะ นี่นะครับ สวยมากนะครับ ตัวคอนโซลนะครับ เป็นคอนโซลแท้เดิมโรงงานนะครับ เป็นคอนโซลสีดำนะครับ ตัววิทยุเป็นวิทยุแท้เดิมโรงงานนะครับ พวงมาลัยหนัง3ก้านแท้เดิมโรงงานเลยนะ นี่นะครับ จะมีโหมด Eco นะครับ อยู่ด้านล่างมาให้นะ นี่นะครับ เป็นโหมด Eco นะครับ แล้วก็มี traction control ด้านล่างนะครับ สวยมากนะครับ ตัวเบาะคันนี้น่าจะได้เป็นเบาะผ้านะครับ เป็นเบาะผ้าซึ่งเวลาเราจอดรถตากแดดเนี่ย จะระบายอากาศและระบายความร้อนได้ดีนะ เวลาขึ้นมานั่งก็จะไม่ร้อน ที่ก้นเนาะ อันนี้เป็นเบาะผ้านะครับ เบาะไม่มีฉีกขาดนะครับ เบาะใหม่ๆเลยนะครับ เป็นตัว V พัทนะ 1.5 V พัทเครื่อง iVTEC เกียร์ CVT นะครับ นี่นะครับ สวยมาก เป็นพวงมาลัยแท้หนัง 3 ก้านนะครับ แอร์แบ็กคู่หน้านะครับ เป็นคอนโซลที่ดูล้ำสมัยมากนะครับสำหรับเจ้า Honda Jazz คันนี้นะครับ ตัววิทยุนะครับ เป็นวิทยุแท้เดิมโรงงานนะครับ นี่นะครับ ครอบด้วยหน้าตรงนี้เป็นสีดำเงานะครับ ตรงนี้เป็นปุ่มแบบ ไฟขอทางนะครับ ตัววิทยุใช้ได้นะครับ รถอยู่ในสภาพสมบูรณ์ 100% นะครับ ตัวแอร์เป็นระบบอนาล็อกนะครับ ด้านล่างจะมี power outlet เนาะ แล้วก็พอร์ต USB มาให้นะครับ สวยมากๆนะครับสำหรับท่านใดที่สนใจนะครับ Honda Jazz นะผมแนะนำเลยนะครับ นี่นะครับ มีปุ่ม Engine Start ให้ด้วยนะครับ เดี๋ยวต้องซูมให้ดูทีละจุดนะ กล้องรู้สึกจะไม่ค่อยโฟกัสละ ตัวเกียร์นะครับ เป็นเกียร์ระบบ CVT นะครับ สวยมากนะครับคันนี้นะ รถอยู่ในสภาพสมบูรณ์จริงๆนะครับ เดี๋ยวล้างทำความสะอาดปรับสภาพให้ใหม่ก็ สวยกิ๊บเลยนะครับ เพราะว่ารถเราให้ดูกันเดิมๆแบบนี้เลยนะ ไม่มีหมกเม็ดนะครับ ไม่มีย้อมแมวนะครับ ไม่มีทำสีแน่นอน เดี๋ยวให้ดูห้องโดยสารนิดนึงนะครับ นี่นะครับ ภายในห้องโดยสารนะของ Honda Jazz คันนี้นะ เป็นโฉมปี 2017 นะครับ เป็นเครื่อง 1.5 iVTEC นะครับ ประหยัดน้ำมัน ห้องโดยสารกว้างมากๆนะครับ ตัวเบาะสามารถพับได้นะครับ ดูนะครับ อันนี้พับไว้ข้างหนึ่งแล้วนะ ผมพับลงไปข้างหนึ่งละ นี่นะครับ ภายในห้องโดยสาร แผงประตูสวยมากๆนะครับคันนี้นะ เนี่ยเวลาเราพับเบาะลงมานะครับ จะเพิ่มห้องเก็บสัมภาระด้านหลังได้เยอะเลยนะครับ ตัวเบาะพับและหน้าเป็นแนวเดียวกันนะครับ ถ้าเปิดจากด้านท้ายจะเห็นได้ชัดเลย นั่งสบายครับสำหรับแบรนด์ Honda นะ ภายในห้องโดยสารเนี่ยผมยอมรับเลยว่ากว้างมากๆนะครับ ราคา 459,000 บาทเท่านั้นนะครับ สำหรับเจ้า Honda Jazz คันนี้นะ เป็นรถแฮชแบ็กที่น่าใช้นะครับ นี่นะครับ ตัวเบาะยังหุ้มพลาสติกอยู่เลยนะ รถอยู่ในสภาพสมบูรณ์นะครับ พร้อมขายเลยนะครับสำหรับ Honda Jazz iVTEC 1.5 V Plus คันนี้นะครับ ตัวรถนะครับอยู่ในสภาพสมบูรณ์เลยนะครับ ห้องโดยสารกว้างมากนะครับ แล้วห้องเก็บสัมภาระกว้างยิ่ง กว้างแบบกว้างสุดๆนะครับ เดี๋ยวให้ดู นี่นะครับ ถุงชุดเครื่องมือยางอะไหล่นะครับ จะอยู่ใต้นี้นะ แน่นมาก น่าจะยังไม่เคยแกะนะ นี่นะครับ ชุดยางอะไหล่นะครับ ยังไม่เคยแตะพื้นนะครับ ดูดอก เม็ดอาร์คตะเข็บอะไรต่างๆนะครับ ยังอยู่ครบหมดนะครับ เจ้าของเดิมน่าจะยังไม่เคยถอดเลยนะ ดูนะครับ รถอยู่ในสภาพสมบูรณ์นะครับ สวยมากสำหรับ Honda Jazz คันนี้นะ เดี๋ยวดูหัวน็อตนะ หัวน็อตตรงฝาท้ายนะครับ ไม่มีขยับนะครับ รถคันนี้นะครับ ไม่เคยโดนชนจากด้านท้ายแต่อย่างใดนะครับ เพราะว่าถ้าเกิดรถโดนชนจากด้านท้ายเนี่ย จะต้องเปลี่ยนฝาปิดประตูด้านหลังใหม่ทำให้ต้องขายน็อตพวกนี้ออกไปหมดนะครับ รถอยู่ในสภาพสมบูรณ์ครับสำหรับ Honda Jazz โฉมปี 2017 คันนี้นะครับ ราคาเสนอขายเพียง 459,000 บาทเท่านั้นนะครับ ฟรีดาวน์นะครับสำหรับลูกค้าที่มีเครดิตหรือไม่มีเครดิตก็สามารถออกรถกับผมได้นะครับ เพียงลูกค้าสนใจติดต่อผมได้เลยนะ 0626407776 นะครับ เนสเพชรยนต์นะครับสำหรับวันนี้ผมกับเจ้า Honda Jazz ปี 2017 นะครับ 1.5 V Plus iVTEC คันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ ท่านใดที่ชื่นชอบคลิปนี้ก็ฝากกดติดตามนะครับ เป็นกำลังใจให้ผมด้วยครับ สวัสดีครับ